ครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อกัปตันวันของโอมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบ3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถพยัคฆ์อรุณ
อ๋อไปซ้อมอยู่ที่สามารถแล้วเนาะ
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างตอนนี้อีนั่น
ก็มีเพชรพยัคฆ์สิงห์แล้วฝรั่งอะไรเงี้ยครับ
ก็เพื่อที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
19ครับ
สูงเท่าไหร่ละ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับก้องมีชัยเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งเขาต่อยกันยัง
ครับ ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวยเตะต่อยเนี่ย
วันนี้มาเจอก้องมีชัยนะ
ครับ
วางเกมวางแผนยังไง
ก็ต่อยไปเรื่อยๆกันครับ
ตามสไตล์เรามีอะไรจะแก้ไขวุฒิทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ครับ ช่อง7ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนนครับ
พลาดจังหวะพลาดไปโดนเรียกว่าเอ้ยพลาดออกพลาดแพ้คะแนนไป
ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยอะไร
112ครับ
112วันนี้ต่อย113
14ครับ
14เลยแล้วเมื่อเช้ามาเรียนน้ำหนักนี้
ครับ มาเกินจุดหนึ่งครับ
จุดหนึ่งโอ้สบายเลยผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะ
พร้อมครับ
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ 3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
24 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เย็นนี้ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสู้เต็มที่ครับ
พร้อมมาเอาชนะนะพร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับ ครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอ